มาดูพลังงานกันนะคะว่าวันนี้เราจะเปิดเจออะไรนะคะ ใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ เปิดใจรับฟังนะคะ นี่อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างนะคะที่อยากจะสื่อสารกับคุณก็ได้นะคะ มีจะหยิบไพ่มา ห้าใบนะคะ มาดูกันว่า จะมีพลังงานอะไรนะคะ ที่อยากจะสื่อสารกับคุณ บุญส่งถึง สิ่งยึดเหนี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ศาลหลักเมือง เป็นเงินเป็นทอง ทางผีผ่าน โอ้โห พลังงานที่ดึงคุณเข้ามานะคะ พลังงาน อันนี้ความเชื่อนะคะ เจ้ากรรมนายเวรนะ พลังงาน สิ่งที่มองไม่เห็น นะ พลังงานที่คุณส่งบุญไปถึงพวกเขาไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายใดๆนะคะ ดึงคุณเข้ามาให้มาเจอคลิปนี้ สิ่งที่คุณทำบุญที่คุณสร้าง สิ่งที่คุณอุทิศไป ถามว่าได้ไหมได้นะคะ นี่คือพลังงานนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ พลังงานแบบ ใครที่นะ บูชาหลวงปู่ทวด ใครที่เป็นศิษย์หลวงปู่ทวดนะคะ นี่คือครูบาอาจารย์ที่ดึงคุณเข้ามา พลังงานเป็นเงินเป็นทองขึ้นมา โอ้โห พลังงานนี้ดีมากๆค่ะนะคะ หยิบจับอะไรนะคะ ช่วงนี้นะ มีเกณฑ์ มีข่าวดีนะคะ ธุรกิจเจริญเติบโต เจริญรุ่งเรืองนะคะ มีข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ พลังงานศาลหลักเมืองขึ้นมานะ แนะนำให้ไปไหว้นะคะ ไปขอพรศาลหลักเมืองเนาะนะคะ ธุรกิจการงานจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็นะ พลังงานใบนี้ขึ้นมามีขนลุกมากๆเลยค่ะนะคะ นี่คือพลังงานที่ดึงคุณเข้ามาให้ได้มาเจอนะ ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ ถือโอกาส บอกบุญเนาะนะ จะวันพระแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ เป็นการปล่อยปลาหน้าเขียงครั้งที่ แปด ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ อยากร่วมบุญเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธาแบบไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นนะนะคะ ยอดเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ถือว่าได้ทำบุญร่วมกันนะคะ ปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะ ซื้อของใส่บาตรทำจังหันเช้านะคะ มิจะทำทุกวันพระ ถ้าใครอยากร่วมทุกวันพระสามารถร่วมได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นการปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ บางบางพระก็จะมีปลาไหล มีกบ มีปูนา มีหอยนะคะ มีปลาช่อนนะคะ เราจะนำมาจากหน้าเขียง แต่ไม่มีการแบบว่า ระบุว่าจะต้องมีนู่นนี่นั่นนะคะ มี่จะไปเจออะไรมี่ก็จะซื้อเลยหน้าเขียงนะคะ แล้วก็ไม่ได้ผูกขาดกับร้านใดนะคะ แล้วก็แต่ละที่ที่ไปก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราเจอเราก็ซื้อเลยอะไรประมาณนี้ค่ะนะ ก็ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ นี่เจ้ากรรมนายเวรขึ้นมานะคะ สิ่งที่คุณทำนะทำต่อนะคะอย่าขาดนะกรวดน้ำอุทิศบุญนะคะให้เทวดาประจำตัวด้วยนะคะนี่ให้เทวดาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เห็นไหมคะนะคะให้กับตัวเราเองก่อนนะคะให้เทวดาประจำตัวเทพประจำกายเนาะเจ้าบุญนายคุณของเราก่อนนะคะแล้วก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรนี่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ นะอุทิศไปเลยค่ะนะคะใครที่เห็นคลิปนี้นะร่วมบุญกันเนี่ยร่วมบุญวันพระกันนะคะสิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแต่ถ้าคุณทำเองได้ไปทำเองนะคะไปทำเองได้เลยนะคะยิ่งทำเองเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราไม่มีเวลาหรือไม่มีโอกาสหรือปัจจัยเราน้อยปัจจัยเราไม่พอปัจจัยเรามีจำกัดนะคะบางคนมีไม่ถึงเท่าไหร่นะบางคนมีไม่ถึงร้อยก็ อ่าเขาเรียกนะช่วยได้ไม่เยอะแต่ถ้าเรามีห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทมาร่วมกันเยอะๆนะคะมันก็สามารถที่จะแบบ ได้มาได้ปล่อยเยอะอะไรประมาณนี้ของแต่ละรอบของมี่ก็จะไม่เท่ากันเพราะว่าขึ้นอยู่กับทุกคนที่ที่ร่วมมานะคะแต่ละรอบเราก็สามารถที่จะเหมาได้หมดแต่ละรอบก็คือเราก็จะดูจัดสรรปันส่วนนะคะก็คือทุกคนร่วมมาบางคนก็มีหนึ่งบาทนะนะแต่จิตที่เป็นการให้นะคะไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องอายที่จะทำบุญนะคะจิตของการให้มันสำคัญมากๆจิตที่สื่อออกเวลาที่เราโอนตังไปที่ไหนนะคะอันนี้มีจะบอกทริคเนาะ ไม่ว่าคุณจะทำบุญคุณจะซื้อของนะคะคุณจะจ่ายอะไรก็ตามจ่ายหนี้จ่ายสิน นะให้คุณขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณได้จ่ายออกไปนะคะเป็นการสำนึกรู้คุณ ต้องจ่ายด้วยความดีใจนะคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อของการจ่ายหนี้การทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลนะคะยอดเท่าไหร่ก็ตามมันจำเป็นที่จะต้องจ่ายนะคะการคือทุกครั้งที่มีจ่ายเงินออกไปไม่ว่าจะซื้อของหรืออะไรมีจะคิดว่ามีการมีให้บุญมีทำบุญนะเพราะปัจจัยของเราเงินของเราเนี่ยเวลาที่เราไปซื้อของเราเรา เงินของเราเนี่ยอาจจะไปช่วยหลายๆครอบครัวนี่ไม่คิดนะใครไม่คิดมี่ไม่รู้แต่สิ่งที่มี่ได้กลับมาคือทุกครั้งที่มี่จ่ายไปแล้วมี่ก็จะมี มีทางไหลของเงินกลับมานะคะเราไม่รู้หรอกว่าจะมาจากทางไหนนะแต่มี่ไม่ค่อยได้เสี่ยงโชคนะคะแล้วมี่ก็ไม่ค่อยได้มีโชคด้วยนะคะในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงหวยซื้อหวยนะคะอันนี้บอกไว้เลยเนาะแต่มี่จะได้จากการทำงานหรือมีจะมีโอกาสมีเหตุการณ์มีหลายๆทางเข้ามานะคะแล้วมันจะมีไอเดียมีโอกาสต่างๆในเรื่องของการเงินความโชคดีเรื่องการเงินทางอื่นเข้ามานะคะทุกครั้งที่เราจ่ายออกไปเราจะขอบคุณแล้วทุกครั้งที่เงินไหลเข้าเราก็จะขอบคุณค่ะลองลองเอาทริคนี้ไปดูนะคะทุกครั้งที่เราจ่ายถือว่าเราเป็นการเป็นผู้ให้อ่ะนะคะการจ่ายหนี้จ่ายสินก็คือเหมือนเราขอบคุณนะคะที่ เราได้บางอย่างกับเราได้บางอย่างมาเนาะการที่เราเป็นหนี้ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะให้เราขอบคุณนะอย่างน้อยนะคะหนี้ที่เราที่เราเจอเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยเขาได้ช่วยเราในในช่วงเวลาหนึ่งนะคะบางคนก็เต็มใจที่จะมีอยู่แล้วแต่บางคนกลัวหนี้นะคะไม่ต้องกลัวเนาะนะคะยิ่งเราขอบคุณ พลังงานของการสำนึกรู้คุณเนี่ยนะจะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาเราก็จะมีเส้นทางเราก็จะมีหนทางในการหาเงินมาใช้หนี้มาปลดหนี้นะคะหรือว่าเราจะคล่องตัวนั่นเองนะคะก็ใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะพลังงานนี้ดึงคุณเข้ามามีพลังงานของครูบาอาจารย์พลังงานเจ้ากรรมนายเวรนะคะพลังงานบุญกุศลที่คุณสร้างนะคะครูครูบาอาจารย์ดึงคุณเข้ามาเนาะนะไปขอใครที่ปีนี้ยังไม่ได้ไปขอพรศาลหลักเมืองก็ไปนะคะไปบอกกล่าวท่านในเรื่องของขออนุญาตนะคะ ทำงานขออนุญาต ตั้งหลักตั้งฐานขออนุญาตทำธุรกิจนะคะในสถานที่นั้นๆเนาะนะคะเหมือนกันเป็นการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะเจ้าบ้านเจ้าเมืองนะคะให้เจริญรุ่งเรืองให้เติบโตให้ท่านคุ้มครองเนาะนะคะลองดูเนาะนะคะแล้วก็ ใครที่ มีหลวงปู่ทวดอยู่ก็ท่านมาสื่อแล้วค่ะนะคะท่านปกปักรักษาคุ้มครองเป็นครูครูบาอาจารย์ของคุณเนาะนะคะก็ประมาณนี้คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะอาจจะยาวหน่อยแต่อยากให้อยากให้ทุกคนนะคะได้ได้พลังงานนี้กลับไปเนาะนะคะ มีโอกาสก็นั่งสมาธิสวดมนต์วันละห้านาทีสิบนาทีก็ยังดีค่ะนะคะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเองนะเวลาที่เราเจอเรื่องราวแย่ๆหรืออะไรที่มันเป็นเคราะห์เวรเคราะห์กรรมที่เราเคยสร้างมามันเป็นกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะมันอาจจะมันอาจจะเบามันอาจจะผ่อนลงมันอาจจะไม่หมดหรอกแต่ว่ามันมันอาจจะมันเป็นกรรมใหม่อะค่ะเราสร้างไว้ในอนาคตเนาะนะที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้สร้างเลยแต่ถ้าอนาคตเราอยากดีเราก็ต้องสร้างแต่วันนี้ค่ะเป็นกำลังใจทุกคนที่มาเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะ